ผบ.ครับนายหญิงหนีอีกแล้วครับตอนที่เก้าคฤหาสน์ตระกูลกู้ คุณแม่คะคุยเป็นยังไงบ้างคะ เรื่องการถอนหมั้นตกลงยังไงหรือคะ เออมะรืนนี้ จะมีงานเต้นรำท่านภริยาปลื้มหนูมาตลอด วันงานก็น่าจะประกาศการถอนหมั้นกับชิงโจวและก็หมั้นกับหนูแทนนะจ๊ะ ว้าวสุดยอดไปเลยค่ะ คุณแม่คะหนูอยากไปซื้อชุดใหม่ที่ห้างซินซิน แล้วก็ซื้อชุดขนสัตว์ทั้งตัวด้วยค่ะ ขณะที่ทานอาหารเย็น เฉินจิงจิงได้เล่าให้กู้กุ้ยจางฟัง กู้กุ้ยจางก็เห็นว่า ไม่ว่าใครก็เป็นลูกสาวของตนเหมือนกัน คนหนึ่งถอนหมั้นคนหนึ่งเสียบแทน ในฐานะกู้กุ้ยจาง ยังไงฐานะของเขาก็ไม่เปลี่ยนแปลง อีกทั้งเขายังมีลูกสาวอีกหลายคน จึงไม่ได้ใส่ใจอะไรนัก คุณท่านครับ ผู้ช่วยจางจากบ้านท่านนายพลมาขอพบ แจ้งว่าท่านภริยามีของฝากให้คุณหนูกู้ ต้องการให้มอบด้วยตัวเองครับ คุณหนูกู้งั้นเหรอ ได้สิ เชิญเขาเข้ามาเลย คุณแม่คะ ต้องเป็นของขวัญสำหรับงานหมั้นแน่ๆเลยค่ะ คุณท่านช่างใจดีอะไรอย่างนี้ จะเป็นภรรยาท่านนายน้อยอยู่แล้ว สำรวมหน่อยสิจ๊ะ เอะอะไปได้โวยวายไปได้ นี่ของคุณหนูกู้ครับ คุณท่านให้มา บอกว่าชุดนี้สำหรับคุณหนูกู้ให้ใส่ไปงานเต้นรำวันพรุ่งนี้ จะได้ไม่ลำบากคุณนายกู้ให้จัดหาให้ครับ ขอบใจจ้ะ เสียงเสียงมาเอาชุดนี้เร็ว แล้วก็ลองดูว่าใส่พอดีหรือเปล่า คุณผู้ช่วยจางส่งมาสิคะ ฉันจะได้ลองดู เออ อันนี้ไม่ใช่ของคุณหนูครับ ของคุณกู้ชิงโจวต่างหากครับ อะไรนะ เพลง ไม่ใช่ว่าเรื่องการถอนหมั้นไปแล้วเหรอ ทำไมยังส่งชุดมาให้อีกล่ะ เออ ขอบคุณมากนะคะ ฝากขอบคุณท่านภริยาด้วยนะคะ หูชุดนี้ส่งมาจากอิตาลีเชียวนะ บ้านท่านนายพลนี่ใจป้ำจริงๆ คุณหนูชิงโจวถ้าได้ดิบได้ดีแล้วอย่าลืมบ้านหลังนี้นะคะ คุณแม่คะ นี่หมายความว่ายังไงอะ ไม่ใช่ว่าถอนหมั้นไปแล้วเหรอ ทำไมท่านภริยาถึงส่งชุดราตรีมาให้เธออีก เออ หนูก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ <laughs> กลับห้องเดี๋ยวนี้โวยวายอะไรกัน ช่างน่าขายหน้าเหลือเกิน ก็แค่ชุดราตรีชุดเดียว คนเป็นแม่ยังคิดเล็กคิดน้อยอีกเหรอ เป็นความผิดของหนูเองค่ะ ขอตัวกลับห้องก่อนนะคะ คุณพ่ออย่าโกรธเลยนะคะ ถึงกู้กุ้ยจางจะใจแข็งยังไง แต่ก็รู้สึกผิดกับกู้ชิงโจว นี่คือสิ่งที่กู้ชิงโจวต้องการ ตอนเช้าห้องรับแขกคฤหาสน์ตระกูลกู้ อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณพ่อ